หมอริท เดอะสตาร์กลายเป็นที่รู้จักกันในวงการบันเทิงและโซเชียลมีเดียด้วยการตอบคำถามจากชาวเน็ต อย่างเป็นเรื่องเป็นความซึ่งครั้งนี้เขาได้อธิบายเหตุผลในการเปิดคลินิกที่ห้างสรรพสินค้าดังในอดีตซึ่งเป็นบทสนทนาที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความเป็นจริงของอุตสาหกรรมการแพทยศาสตร์ หลังจากการปิดกิจการคลินิก THE RITZ CLINIC สาขาเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม ซึ่งเป็นสาขาที่ไม่เคยประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกหมอริทได้อธิบายว่าเขาได้พยายามหลายวิถีทางในการรักษาคลินิกนี้แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้กับความจริงที่ต้องปิดกิจการซึ่งเขาเคยได้รับโอกาสจากห้างสรรพสินค้านี้ในอดีตหมอริทกล่าวว่าในวันนั้น THE RITZ CLINIC ยังไม่มีชื่อเสียงเลยยังไม่เคยมีคลินิกขึ้นบนห้างห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสามเป็นผู้ให้โอกาสแรกให้เราได้เปิดสาขาบนห้าง ซึ่งเราเคยขอบคุณเขาในอดีต ยิ่งขอบคุณเขามากขึ้นในครั้งนี้ที่ใด ห่อให้เราโอกาสและเชื่อมั่นในตัวเรายิ่งถ้าเรารู้ข้อมูลที่เราได้รู้ในตอนนี้มั่นใจว่าเราจะไม่ได้ตัดสินใจเลือกที่นี่เลยครับ แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันจะกลายเป็นข้อโต้แย้งหลังจากการอธิบายของหมอริทมีความคิดเห็น จากชาวเน็ตว่าไปเปิดทำไมแต่แรกที่นี่เงียบเหมือนสถานปฏิบัติธรรมซึ่งหมอริทได้ตอบกลับว่าคำวิจารณ์นี้ก็เจ็บใจนัก ถ้าเรารู้ข้อมูลที่เรารู้ในตอนนี้มั่นใจว่าเราจะไม่ได้เลือกที่นี่ ยิ่งขอบคุณเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสามที่ได้ให้เราโอกาสและช่วยเหลือในช่วงเวลานั้นทุกคนที่เคยช่วยเหลือกันมาขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการแสดงความเป็นจริงและการตอบสนองความคิดเห็น จากชาวเน็ตซึ่งหมอริทไม่เพียงแต่แสดงความเป็นธรรมกับผู้ชมแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความยากลำบากในการดำรงอยู่ของคลินิกในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งคุณคิดว่าหมอริทตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ในการเลือกที่ตั้งคลินิกคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการตอบสนองความคิดเห็นของหมอริท อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย